สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับ สุดยอดเครื่องยนต์ที่หลายคนตามหานะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่นะครับจะเอาไปดูดน้ำลงเรือกันนะครับ เพราะว่านี่คือรุ่นตำนานที่ทนที่สุดนะครับ เค สิบสาม ซี นะครับ ปั๊มสายนะครับ ที่ทุกคนตามหานะครับ ไม่ใช่ Common Rail นะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นฝาสองชั้นนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ครับ มาพร้อมหม้อน้ำอินเตอร์ครบชุด ไม่ต้องตามหาให้วุ่นวายนะครับ ท่อต่างๆครบนะครับ อุปกรณ์ครบๆนะครับสภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ใช้ได้กับทุกสภาพงานนะครับ เพราะว่าทนขั้นสุดยอดนะครับ ไม่ต้องไปหารุ่นไหนให้มันเสียเวลาแล้วครับ ครบๆแบบนี้เลยครับ กับเครื่องยนต์คัดเกรดคุณภาพที่เซียงกงสระบุรี สินค้ามีรับประกันจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ สามารถสั่งออนไลน์ได้นะครับ มีคลิปทดสอบให้ชมเฉพาะลูกค้าที่สนใจเข้ามานะครับ จัดให้ได้นะครับ อุปกรณ์ทุกชนิดใช้ได้นะครับ ไม่มีที่ไหนรับประกันเรารับให้นะครับ เพราะว่าเราคัดเกรดมาก่อนอยู่แล้วครับ มั่นใจว่าซื้อไปทั้งทีใช้งานได้ยาวๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับ นี่ครับ เค สิบสาม ซี ปั๊มสายนะครับ ตัวนี้ อ่าใสๆเป็นตัวที่ทุกคนหมายปองนะครับ หายากสุดๆนะครับ อ้าวเร่งหน่อยครับ เร่งให้ดูเลยครับนี่ ขอเดือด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 หน่อย แรงๆเลยให้รู้ว่าดีจริง โอเค อ่า โอเค ดับเลยครับผม แล้วพบกันครับที่เซียงกงสระบุรีครับ